สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาตกปลานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำจืดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมผลงานกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาแล้วนะครับผมแต้มแรกยิงตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ยังไม่รู้ตัวเลยนะครับผมแค่เดินไปเช็คเหยื่อเฉยๆขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ มาแล้วนะผม แต้มที่สองนะครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ มาแล้วผม แต้มที่สามนะครับ นี่นะผม ได้อีกแต้มแล้วนะครับ ไม่ได้เปิดกล้องไว้นะครับ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ โอเคครับผมได้เวลากลับมาแล้วครับผม นี่นะบรรยากาศ อันนี้ปลานะครับ พอได้แกงครับ แอบไปงมปูมาด้วยครับ เหมือนเดิม ได้แค่สามตัวเองครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ